อิจฉาติ เห็นคนอื่นเขามีความสุข เขามีอยากมีกิน วันๆ ไม่ทำอะไรนั่งกิน เอ้า
เดี๋ยวมันก็มีเป็นไปนั่นแหละ
สิเฮ็ด
คนเว้าให้หมู่นะ
เดี๋ยวก็อีกไม่กี่วันก็จะพาแม่หมอนมาหากินของแซ่บ เดี๋ยวจะพาแม่หมอนไปกินของแซ่บ
คนเว้าให้หมู่ไผว่ามันดี มันดี มีแต่มันสิต่ำลง ต่ำลง ต่ำลง
เว้าให้คนอื่น
บอกคนอื่นนะ
บ่เบิ่งเงาเจ้าของ
เด้อ หมู่เว้าวันนี้มันระแวง มันออกจากบ้านมันก็ระแวง แม่ยังก็ระแวงอยู่ดี มันเว้าให้หมู่น่ะ มันมีความผิดของมันนั่น พี่น้องเอ้ย คนเว้าให้หมู่แบบนี้นะ จะว่ามันสิดีบ่ เออ มันต้องมีมื้อหนึ่งเกิดกับโตของมันเอง ของแบบนี้นะ แม่หมอนสิเว้าให้เด้อ บาปเห็นเดียวนี่ล่ะ เขาบ่ได้เฮ็ดหยังให้ คือแม่หมอนเนี่ยบ่ได้เฮ็ดหยังให้
คุณว่าหน้าด้านหน้าทน
มาเว้าเฮ็ดหยังล่ะ
หน้าด้านหน้าทน
เจ้าอยากแต่งเจ้าก็แต่ง ถ้าเจ้ามี เจ้าอยากแต่งตัวเจ้าก็แต่งมาโซ่ เอามาเบิ่งหรือถ่ายลงเฟซก็ได้ แล้วก็ออกสื่อพร้อม นี่คนนี้เด้อสิเว้าให้เจ้า เออ อยากเบิ่งแน่
อยากเบิ่งหนังหน้า
เบิ่งหน้านั้นเป็นแบบใด